สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบ้านแดดดีกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เรามาแนะนำชุดปั๊มจุ่มโดยควบคุมด้วยแผงโซลาร์เซลล์ วันนี้เราใช้แผง mono half cell นะครับ นี่ ถ้าแดดบังครึ่งนึง อีกครึ่งนึงก็ยังใช้ได้อยู่ มาดูวิธีการต่อกันเลยครับ เส้นแดงคือไฟบวกจากแผงนะครับ เส้นดำคือไฟลบ สามเส้นนี้คือสายของปั๊มจุ่ม เดี๋ยวต่อไปแล้ว เราจะมาเปิดใช้งานกันนะครับ ดูไฟข้างหน้า สถานะไฟอยู่ข้างหน้า นี่ปั๊มน้ำกำลังทำงานนะครับ นี่ไฟจะขึ้น3ตัว น้ำแห้งสัญญาณเตือน ปั๊มเรามีระบบถ้าน้ำขาดหรือน้ำแห้งไป มันจะตัดอัตโนมัติเลย เราดูน้ำขาดนะครับ นี่ รอสักพักนึงนะครับลูกค้า แต่มันจะตัดอัตโนมัติ นี่ มันจะตัดอัตโนมัติครับ ไม่มีปัญหาเรื่องไหม้หรือฟิวส์ขาดแน่นอน เดี๋ยวไปรอดูน้ำมานะครับ ถ้า ปั๊มเราได้น้ำ น้ำมาดึงอัตโนมัติครับ ไม่ต้องไปเปิดปิดแผงใหม่ นี่น้ำเราก็มีใช้เหมือนเดิม นี่ครับ